ตะวันออกที่สระแก้วเองสถานการณ์เดือดนะคะเพราะว่าวันนี้กองทัพภาคที่หนึ่งเองก็เปิดปฏิบัติการในการทวงคืนอธิปไตยไทยพร้อมทั้งมีการประกาศเสียงตามสายให้ชาวบ้านอพยพกันตั้งแต่เช้าค่ะ
ครับ
ให้ทุกท่านเตรียมเก็บของเก็บกระเป๋าเสื้อผ้ายารักษาโรคหรือว่าบัตรประชาชน ให้เตรียมตัวอพยพได้เลยนะครับเด้อ ทรัพย์สินของท่าน หรือว่ารถจักรยานยนต์ก็ให้เก็บเขาในหมู่บ้านครับเก็บเขาในบ้านให้ดีๆครับ
อ่ะนี่คือตั้งแต่เช้าคุณผู้ชมผู้นำชุมชนที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วนะคะก็ประกาศเสียงตามสายให้ชาวบ้านออกจากพื้นที่ค่ะหลังจากที่ทางจังหวัดแจ้งเตือนระดับขั้นสูงสุดนะคะก็คือชาวบ้านทั้งที่ตาพระยาโคกสูงอรัญญประเทศและคลองหาดอพยพไปศูนย์พักพิงชั่วคราวหรือพื้นที่ปลอดภัยตามที่ราชการกำหนดนะเอาเนี่ย
ครับ ครับ
สัตว์เลี้ยงทิ้งไม่ได้หรอกค่ะหมาเหมือเราขึ้นไปด้วยลูกต้องไปด้วยกันก็เน้นย้ำนะคะให้ชาวบ้านเนี่ยฟังคำสั่งเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดอย่าลังเลอย่ารอให้มีการยืนยันซ้ำได้ยินแล้วให้ไปเลยเพราะว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากบรรยากาศก็เลยโกลาหลเนี่ยคุณผู้ชมเป็นแบบนี้ชาวบ้านกังวลใจมากเลยนะคะนอกจากนี้อบต.ก็ส่งเจ้าหน้าที่พร้อมรถบรรทุกไปเคลื่อนย้ายชาวบ้านไปยังจุดพักพิงคัดแยกผู้สูงอายุเด็กเล็กและผู้ป่วยให้ได้ขึ้นรถก่อนเป็นกลุ่มแรกนะคะ
อืม ครับ ทีนี้กลุ่มต่อไปเนี่ยคุณผู้ชมเวลาขึ้นรถเนี่ยเขาบอกเลยอยากจะให้อพยพก่อนช่วงเวลา สิบนาฬิกานะครับ บางครอบครัวเขาก็เลยใช้รถส่วนตัวขับออกจากหมู่บ้าน มีทหารตำรวจแล้วก็พวกชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน กระจายกำลังการอำนวยความสะดวกตลอดเส้นทางการอพยพนะครับ ส่วนบางครอบครัวที่เคลื่อนย้ายไม่ทัน เอายังไงดีขังวัวขังควายเอาไว้ในคอกก่อนนะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยคุณผู้ชมครับเขาก็บอกเลย มีหลุมหลบภัยอยู่ก็ขอให้ไปหลบในหลุมหลบภัยก่อนนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดนะครับ สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมาเกิดเหตุระทึกกลางหมู่บ้านชายแดนในพื้นที่อำเภอโคกสูงนะครับ มีคลิปเสียงวินาทีเสียงระเบิดและปืนดังขึ้น สามถึงสี่ ครั้ง ชาวบ้านตกใจวิ่งหลบเข้าไปในบังเกอร์อย่างโกลาหลเลยครับ
อ่ะเนี่ยค่ะ
นี่ฮะระเบิดตู้มตู้มเลยฮะ
โอ้โหเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าเสียงเนี่ยมาจากฝั่งกัมพูชาเดี๋ยวตรวจสอบจุดและระยะที่เกิดเหตุก่อนนะคะแล้วก็มีการเพิ่มกำลังลาดตระเวนเฝ้าระวังแนวชายแดนอย่างใกล้ชิดพร้อมขอให้ประชาชนอยู่ในจุดปลอดภัยปฏิบัติตามคำสั่งอพยพอย่างเคร่งครัดนะคะขณะที่กองกำลังบูรพาระบุภาพรวมทั้งจังหวัดอพยพไปได้
ครับ
ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะและคาดว่าจะอพยพเพิ่มได้อีกเนี่ยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากสถานการณ์ตึงเครียดมากขึ้นค่ะ
เอาตำรวจนะครับ ตำรวจที่สระแก้วเนี่ยระดมกำลังประมาณสัก สี่ร้อย นาย ตรวจแล้วก็รับมือกับสถานการณ์ที่มันอาจจะบานปลายนะครับโดยมีรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วผู้กำกับสถานีตำรวจทุกพื้นที่เลยคุณผู้ชมครับเตรียมกำลังเตรียมความพร้อมนะเน้นกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์ยานพาหนะเตรียมพร้อมอพยพชาวบ้านได้อย่างทันท่วงทีนะครับวางกำลังช่วยกันดูแลความปลอดภัยในพื้นที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ
และจากเหตุการณ์ความไม่สงบนี้สาธารณสุขจังหวัดสระแก้วนะคะก็ประกาศปิดให้บริการโรงพยาบาลชายแดนสี่แห่งนะคะก็คือโรงพยาบาลตาพระยาโรงพยาบาลโคกสูงโรงพยาบาลอรัญญประเทศและโรงพยาบาลคลองหาดนะคะก็คือจะเปิดให้บริการเฉพาะแผนกผู้ป่วยอุบัติเหตุฉุกเฉินนะคะแล้วก็เฉพาะผู้ป่วยหนักเท่านั้นส่วนนี้ยังดูแลกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
ครับส่วนแนวชายแดนฝั่งจันทบุรีและตราดคุณผู้ชมครับ ยังไม่มีการอพยพนะครับคุณผู้ชมแต่เจ้าหน้าที่ก็มีการเตรียมแผนพร้อมรับมือทางจังหวัดเนี่ยขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากทางราชการอย่างใกล้ชิดและปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดนะครับเพื่อความปลอดภัยสูงสุดนะครับซึ่งล่าสุดเองเนี่ยตามเพจต่างๆของจังหวัดตราดเนี่ยบอกเลยบอกบอไล่มีการออกหนังสือนะครับขอให้ประชาชนติดตามสถานการณ์ข่าวสารถ้าสั่งให้อพยพก็ขอให้อพยพทันทีนะครับ
ค่ะทีนี้คุณผู้ชมกลับมาที่สระแก้วเนี่ยล่าสุดมีรายงานกองกำลังบุรพาปะทะทหารกัมพูชาแล้วบริเวณถนนศรีเพนช่วงรอยต่อบ้านหนองจานบ้านหนองย่าแก้วนะคะประมาณช่วงบ่ายสามโมงสิบนาทีที่ผ่านมาซึ่งในพื้นที่เนี่ยมีทั้งเสียงปืนเล็กปืนยาวและอาวุธหนักดังขึ้นต่อเนื่องนะคะคือถึงขั้นมันไม่ใช่แค่เสียงนะคะแต่ว่าชาวบ้านเนี่ยรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนเพราะว่ามันมีปืนใหญ่ด้วยนะคะเจ้าหน้าที่ยังยืนยันมีกระสุนครกจากกัมพูชายิงข้ามแดนมาตกใกล้จุดตรวจที่เจ้าหน้าที่ไทยของเราประจำการอยู่นะคะซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยประเมินสถานการณ์แล้วนะคะว่าอาจจะยืดเยื้อเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้จะหลบในบังเกอร์ก็ยังไม่ปลอดภัยนะขอให้ชาวบ้านเนี่ยอพยพจากพื้นที่ด่วนเลยนะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยกองกำลังบุรพาได้เสริมกำลังในแนวปะทะเต็มรูปแบบพร้อมจัดตั้งฐานยิงสนับสนุนเฝ้าระวังพื้นที่ชายแดนขณะที่ประมาณหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนี่นะคะเพจกองทัพบกทันกระแสยังระบุว่าเจอกระสุน
ครับ ครับ ครับ
บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด กัมพูชา
ครับ
ยิงมาในพื้นที่ตาพระยาของจังหวัดสระแก้วด้วยคือในพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วนั่นคือโคกสูง
ใช่ครับ
อันนั้นเจอกระสุนครก
ครับ
ส่วนตาพระยาคุณผู้ชมเจอ กระสุน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะคะอ่ะเนี่ยค่ะส่วนบ้านหนองย่าแก้วล่าสุดกองทัพภาคที่หนึ่งระบุว่าควบคุมพื้นที่ได้แล้วยึดตามเส้นแผนที่หนึ่งต่อ ห้าหมื่น นะคะและเดี๋ยวจะวางแนวลวดหนามต่อไปนี่ค่ะเราทวงคืนได้สำเร็จแล้วสำหรับพื้นที่บ้านหนองยาแก้วนะคะ
ครับ แต่ทีนี้คุณผู้ชมครับคืนนี้ต้องระวังนะครับทุกพื้นที่ที่อยู่ติดกับกัมพูชานะครับกองทัพภาคที่สองก็มีการโพสต์เลยครับอ่ะเพจกองทัพบกทันกระแสบอกว่าทวงคืนสำเร็จแล้วแต่คืนนี้คุณผู้ชม
ค่ะ
เพจกองทัพภาคที่สองเนี่ยระบุว่ามีรายงานจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้บอกคืนนี้ฝ่ายกัมพูชามีความพยายามจะใช้อาวุธจรวดหลายลำกล้องหรือเราเรียกว่า บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับยิงเข้ามาที่ดินแดนไทยอาศัยความมืดหลีกเลี่ยงการตรวจการและสร้างความตื่นตระหนกในพื้นที่ชายแดนรวมถึงหวังให้เกิดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนไทยกองทัพภาคที่สองระบุนะครับว่าได้เตรียมมาตรการสกัดยับยั้งและตอบโต้ภัยคุกคามอย่างเต็มขีดความสามารถย้ำให้ประชาชนในพื้นที่ชายแดนหลบอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยและขอให้ติดตามนะครับประกาศจากทางราชการอย่างใกล้ชิด คืนนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคืนนะครับคุณผู้ชมที่เราจะต้องเฝ้าจับตาดู
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ